สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้เราจะไปรีวิวกับ Maurice Lacroix นะครับ AIKON สามสิบเก้า มิลนะครับ ก็เรือนนี้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีคิวรอค่อนข้างยาว แล้วก็ของขาดตลาดมาไม่ตามนัดเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ทางร้านสั่งไปก็ได้ไม่ครบจำนวนนะครับ ใครที่เล็งๆอยู่นะครับ รีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าอ่ะเรามาดูรายละเอียดของเรือนนี้กันนะครับ ไอคอนเนี่ยหรือว่าไอคอนเนี่ยหลายคนเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ เป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่ขายดีที่สุดของทางแบรนด์ Maurice Lacroix เลยทีเดียวนะครับ ก็ไอคอนเนี่ยทาง Maurice เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สามสิบเก้า มิลนะครับแล้วไปถึงจนถึง สี่สิบสอง มิลนะครับ จะมี สองไซส์นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ในไซส์ผู้หญิงบ้างนะครับ แต่นะครับวันนี้ที่เราหยิบมาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ skeleton หรือว่าเป็นการเปลือยหน้าทั้งหมดนะครับ จริงๆอ่ะรุ่นนี้จะเปลือยหลังด้วย เดี๋ยวเราไปชมความงามด้านหลังกันด้วย หลายคนชื่นชอบตรงฝาหลังของรุ่นนี้มากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนเร็วๆนะครับไอคอนหรือว่าของทางแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ย case size ของเขาก็อยู่ สามสิบเก้า มิลนะครับ ถ้าเกิดเราดูความหนาเนี่ยเป็นนาฬิกา สเปคดำน้ำที่โคตรบางนะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ สิบจุดหก มิลเท่านั้นเอง หูสายนะครับที่ลงไว้ ยี่สิบสาม มิลเนี่ยถ้าเราวัดจากตัวหูสายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนหูสายข้อแรก และถ้าเกิดเราไล่มาเรื่อยๆ เรามาดูในตำแหน่งประมาณข้อที่ สาม ข้อที่ สี่ หลังจากที่มันลู่ลงมาแล้วเนี่ยขนาดของเขาก็อยู่ประมาณ สิบเก้า มิลนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกา case size สามสิบเก้า ที่ค่อนข้างที่จะ perfect สำหรับคนบ้านเราเลยทีเดียวนะครับเรือนนี้สเปคกันน้ำเขาอยู่ที่ สองร้อย เมตร เป็นแบบเม็ดเกลียวนะครับเม็ดเกลียวของทางแบรนด์ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็เวลาคลายก็คลายออกง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวเม็ดของเขาเนี่ยมีความค่อนข้างมีขนาดค่อนข้างแบบจับถนัดนะครับ เวลาคลายออกมาก็จะประมาณสี่รอบครึ่งนิดๆนะครับ พอดึงออกมาหนึ่งล็อกเนี่ยก็จะเป็นการตั้งเข็มเลยนะครับ การดึงออกมาหนึ่งล็อกก็จะเป็นการให้เข็มวินาทีตามปกตินะครับ กดเม็ดเข้าไปนะครับ ยังไม่ได้เก็บเกลียวก็หมุนเม็ดไปข้างหน้าก็จะเป็นการขึ้นลานผ่านเม็ดนะครับซึ่งเครื่องของเครื่องรุ่นนี้จะใช้เป็นเครื่อง เอ็ม แอล หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หรือว่า base พื้นฐานของเขาก็คือ Stella นะครับ เอส ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ เรือนนี้จะความถี่นะครับอยู่ที่ สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดก็อยู่ประมาณเกือบๆ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาที่ครบเครื่องทั้งเครื่องนะครับ ทั้งคุณภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในส่วนตัวเครื่องกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเรือนนี้นะครับเป็นเรือนค่อนข้างที่จะ Exclusive ของทางแบรนด์ Maurice Lacroix มากๆนะครับ จากกลไกหลักเนี่ย เอ็ม แอล หนึ่งหนึ่งห้า เนี่ยเขาถูกพัฒนาออกแบบใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ตัวฝาหลังนะครับที่ทำออกมาเป็นแบบฝาเปลือยนะครับ การทำตุ้มเหวี่ยงแบบ Maurice Lacroix โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จานหน้าปัดต่างๆเนี่ยก็คงไว้ ถึงความเป็นอา Stella นะครับก็ง่ายๆคือทาง Maurice Maurice Lacroix เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการออกแบบเครื่องเบอร์นี้โดยเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะว่าง่ายๆคือมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเรือน Limited Edition เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากการออกแบบใหม่หมดของตัวเครื่องนะครับทั้งตุ้มเหวี่ยงทั้งในส่วนของตัวหน้าปัดต่างๆเนี่ยคือเอาใจรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ดูรุ่นนี้อยู่แล้วรู้สึกว่ามันขนาดมันเล็กไป สามสิบเก้า เราอดใจรออีกนิดนึงนะครับทางแบรนด์ Maurice Lacroix เนี่ยก็จะมีไซส์อื่นๆตามมาอยู่นะครับที่เป็นรูปแบบ skeleton นะครับ จุดเด่นของเรือนนี้นะครับเราไปดูใกล้ๆในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยคือบอกได้เลยว่ามัน high-end จริงๆนะครับการออกแบบนะครับตัวโลโก้ของเขานะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆอ่ะตัวโลโก้ที่เป็นตัวหนังสือตัวสีขาวเนี่ยที่เขียนว่า Maurice Lacroix เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะมันจะไม่ติดกับชั้นบนหรือว่าชั้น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 ที่มันควรจะติดอะนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนังสือสแกนหรือว่าเป็นตัวตรา branding สแกนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นแบรนด์เนี่ยเขาจะติดตัวกระจกข้างนอกสุดแต่ถ้าเป็นเรือนนี้นะครับผมมี feeling เหมือนนาฬิกาแบบหลักหลายๆแสนอะนะครับที่ค่อนข้างที่จะยังไงอะยกระดับแบรนด์เขาหรือว่าค่อนข้างที่จะเอาใจหรือว่าใส่ใจอะนะครับสำหรับแบรนด์มากๆนะครับโดยการทำหน้าปัดอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเจอตัวตัวตัวแผ่นเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะถ้าเราไม่ได้สังเกตจริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้ถึงความใส่ใจของการทำหน้าปัดของรุ่นนี้มากๆนะครับคือเว็บแรกผมเห็นนะผมเห็นตัวหนังสือแบรนด์โผล่มาเลยแต่ผมก็สงสัยว่าทำไมตัวหนังสือแบรนด์มันเหมือนมันดูลึกจังนะครับก็เลยพอมองดีๆปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเออมันมีอีกแผ่นหนึ่งนะครับก็แน่นอนครับสเปคสองร้อยเมตรเนี่ยคือเพื่อนๆใส่เรือนเนี่ยลุยลงน้ำอะไรได้เลยนะครับคือง่ายๆคือมันคือนาฬิกาสปอร์ตดำน้ำได้เลยนะครับ อ่าอันนี้คือรูปแบบของในส่วนของตัวการใส่ใจตัวรูปร่างของแบรนด์ตัวหนังสือของแบรนด์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของตัวจักรต่างๆนะครับที่อยู่บนหน้าปัดนะครับการที่เราเห็นนาฬิกาเปลือยหน้านะครับพวก skeleton หรือว่า open heart ต่างๆเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยถ้าเกิดเป็น skeleton นะครับมันจะโชว์ทั้งหน้าปัดแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็น open heart นะครับมันก็จะโชว์ในเฉพาะของชุดจักรกอกสายใยนะครับอันนี้คือเป็นภาษาเก่านะถ้าเกิดใครจะเรียกเป็น balance spring เป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกนะแต่แต่คือบ้านผมเนี่ยนะครับ <laughs> จะเรียกว่ามันเป็นชุดจักรกอกนะครับชุดจักรกอกสายใยหรือว่าในชุดในส่วนของตัวที่มันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยไอตัวไอส่วนที่เขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันคือชุดสายใยหรือว่ามันเป็นลวดขดลวดเล็กๆนะครับที่มีหน้าที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันเดินตลอดเวลานะครับส่วนตุ้มเหวี่ยงข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นการตุ้มเหวี่ยงเพื่อ เก็บม้วนลานเรื่อยๆนะครับลานก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเราจะเห็นตัวกระปุกลานอยู่ตุ้มเหวี่ยงทำหน้าที่ในการม้วนลานนะครับเป็นตัวช่วยในการ ม้วนลานอัตโนมัตินะครับนี่คือสาเหตุที่เราเรียกว่านาฬิกาอัตโนมัติก็คือมันม้วนลานอัตโนมัตินั่นเองมันไม่ได้เดินอัตโนมัตินะมันม้วนลานอัตโนมัตินะครับนี่คือที่มาของอัตโนมัติหรือว่า automatic นั่นเองนะครับ จุดหนึ่งที่ตอนนี้นะครับที่เป็นกันเยอะๆเลยก็คือว่า ในชุดจักรกอกเนี่ยผมขอเล่านิดนึงแล้วกันนะครับในชุดจักรกอกเนี่ยบางทีเนี่ยเราเห็นแบบนี้นะที่ผมเรียกว่าจักรกอกสายใยหรือว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าชุดสายใยอะไรเงี้ยนะครับมันคืออย่างเดียวกันนะครับมันคืออย่างเดียวกันนะครับก็มันอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยชุดเนี่ยนะมันจะเป็นชุดที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นหัวใจสำคัญของตัวเครื่องนาฬิกาหรือว่าตัวนาฬิกาเลยก็ว่าได้นะครับมันเป็นตัวที่ควบคุมการเดินตรงไม่ตรงหรือว่าอาจจะเป็นการเดินดีไม่ดีของตัวนาฬิกา นะครับโดยหลักๆเนี่ยจะอยู่ในจุดนี้นะครับก็ถ้าพูดถึงในสมัยนี้เนี่ยตามแบรนด์ต่างๆหรือว่าตามช่างต่างๆที่เรียกตัวเองว่าเป็นช่างนาฬิกา อันนี้ก็คือผมเห็นส่วนตัวนะก็โดยส่วนใหญ่เขาจะเป็นช่างเปลี่ยนหมายถึงว่าเวลานาฬิกามีปัญหามีอะไรเนี่ยเขาเช็คได้นะครับว่าจุดนี้ตรงนี้มีปัญหาเราก็เปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับแต่เราจะหาได้ยากมากๆแล้วนะครับที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นช่างซ่อมนาฬิกานะครับเพราะว่า คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยช่างซ่อมนาฬิกาก็คือเขาเป็นช่างซ่อมจริงๆหมายถึงว่าอย่างชุดสายใยตำแหน่งเนี้ยมีปัญหานะครับเขาก็จะเอามาดัดมือการดัดมือก็คือการค่อยๆบังคับตัว ชุดสายใยเนี่ยซึ่งถ้าเกิดเรา ลองค้นข้อมูลดูไอ้สายใยเนี่ยมันบางมันเล็กมันเป็นลวดแบบบางเฉียบมากๆนะครับ คือมันต้องใช้สมาธิขั้นสูงแล้วก็ต้องมีความใจเย็นต้องมีประสบการณ์มากๆในการที่จะเอาสายใยออกมาม้วนทำใหม่เนี่ยอันนี้คือช่างซ่อมตัวจริงในสมัยก่อนที่ที่ที่ทางร้านผมเนี่ยคือมีเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งหลังๆมาเนี่ยเราจะหาช่างที่มีประสบการณ์แนวเนี้ยที่ซ่อมจริงๆเนี่ยที่ไม่เปลี่ยนนะยาก คือก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ผมอยากได้ช่างนาฬิกามาอยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือมันหาค่อนข้างยากช่างซ่อมส่วนใหญ่จะมีแต่ช่างเปลี่ยนนะครับก็รู้ว่าตรงไหนเสียก็ซื้อมาเปลี่ยนจะไม่ค่อยซ่อมเท่าไหร่อย่างชุดแผงวงจรอะไรต่างๆเนี่ยตามนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนกันทั้งแผงเลยไม่มีการมาซ่อมคอยไม่มีการมาซ่อมแผง circuit ต่างๆเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เช็คไม่เป็นนะครับแต่หลังๆมานี่ก็คือว่ามีแต่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเป็นแบบเกร็ดความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องนาฬิกาการซ่อมแล้วกันนะครับ อ่าต่อมานะครับจุดหนึ่งที่ผมอยากพาไปดูมากๆเลยก็คือการที่เขาทำออกมาเปิดหน้าในตำแหน่งที่เราหมุนเม็ดหรือว่าการตั้งเวลาเนี่ยตอนตั้งเวลาเนี่ยคือมันมีเสน่ห์มากหลายครั้งแล้วที่เรารู้สึกว่านาฬิกาเปิดหน้าก็จริงเนี่ยแต่การที่เราดึงเม็ดออกมาหรือว่าเราเอามาทำอะไรเกี่ยวกับหน้าปัดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นแต่พอมาเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยการถูกออกแบบหน้าปัดใหม่หมดเนี่ยเราจะเห็นกลไกการทำงานของเขาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ หมุนเม็ดยังไงนะครับจากตัวไหนมันขยับเขยื้อนบ้างนะครับซึ่งอันนี้คือแบบมันละเอียดจริงๆแล้วเราเห็นจากเนี่ยมันกำลังหมุนเลยนะครับอันนี้คือเรามองไปจุดไหนเนี่ยเราก็จะเห็นการทำงานของเครื่องเลยนะครับอันนี้คือว่าง่ายคือมันเปิดทั้งแบบเปิดหมดจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยาก อยากแนะนำแล้วก็อยากให้ดูของเรือนนี้จริงๆคือ ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับอันนี้คือผมชอบมากนะครับฝาหลังของรุ่นนี้คือสวยจัดนะครับผมชอบในส่วนของตัวตุ้มเหวี่ยงของทาง แบรนด์มอริสรุ่นนี้แล้วก็เรือนนี้มากๆนะครับตัวฝาหลังเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบ แบบสุดจริงๆนะครับ แล้วก็การเปิดสายเก็บสายของเขาเนี่ย ในส่วนของตัวหูสายเนี่ย ถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันง่ายนะครับ ก็ ไม่ต้องมีเล็บก็ยังสามารถทำได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็หลุดออกมาหมดละนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวฝาหลังของเขานะครับ ซึ่งแบบบอกเลยว่ามันสวยจริงๆ ผมนึกถึงแบบแบรนด์หลายๆแสนที่ทำฝาหลังออกมาในแนวแบบประมาณนี้นะครับ แต่เรือนเนี่ยราคาป้ายเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ นี่คือราคาป้ายนะครับ ยังไม่รวมส่วนลดเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมองหานาฬิกาเจ๋งๆ ดูหรูๆ ดูแบบดีมากๆอย่างนี้ได้นะครับ ในราคาแค่เพียงแค่แสนต้นเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้คือคุณภาพของเขาเพื่อนลองดูดิ คือ จะบอกว่ามัน มันเป็นนาฬิการะดับแบบแสนต้นอ่ะ คือมันดูยังไงมันก็ดูเหมือนแบบ มันไปชนตีกับแบรนด์แบบหลายๆแสนได้เลยนะครับ กับแบรนด์หนึ่งที่แบบ น่าจับตามองจริงๆนะครับ แบรนด์ Maurice Lacroix นะครับ ก็อันนี้คือความ ความฟินของการดูฝาหลังนะครับ ซึ่งมันสวยจัดมากๆ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาแนวแบบสปอร์ตหรูหรา นะครับ อยากโดดเด่นนิดนึงนะครับ ผมว่าเรือนนี้น่าสนใจแล้วก็น่าแบบมีไว้มากๆนะครับ และจุดหนึ่งของทางนาฬิกาที่เปิดหน้าเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะไม่มีก็คือว่าการอ่านเวลาที่ง่าย แต่สำหรับเรือนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าการอ่านเวลาไม่ง่ายนะครับ คือมันมีขีดบอกตามสไตล์ของทางแบรนด์เลยนะครับ โดยเฉพาะในคอลเลกชันนี้นะ มันจะเป็นแบบการแสดงแบบขีดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอ่านมันทำให้เรือนเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ คือการอ่านค่าเวลาง่าย ถ้าพูดถึงในรูปแบบของ skeleton หรือว่าการเปิดหน้าของนาฬิกาหลายๆแบรนด์โดยส่วนใหญ่อะมันจะอ่านหน้าปัดไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยชัดนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับกลับตรงกันข้ามคือมันอ่านค่อนข้างได้เลย แล้วก็มีการ มีความ feeling แบบเป็นนาฬิกาเปิดหน้าอย่างจริงๆจังๆด้วยนะครับ แล้วก็ในตอนกลางคืนเนี่ยหรือว่าในที่มืดเนี่ยอันนี้ก็ ก็ถือว่าผมชอบอีกแล้วนะครับ คือมันมีทุกตำแหน่งเลยนะครับ ตำแหน่งแบบพรายน้ำของเขาอะหรือว่า Lumibrite นะครับ หรือว่า Super Luminova เนี่ยคือมีทุกตำแหน่ง ดูง่ายไม่อิงแฟชั่นด้วยนะครับ คือขีดแบบ คือแบบคมกริบนะครับ อันนี้บอกเลยว่าอันนี้คือดีอีกแล้วนะครับ ในส่วนของตัวในตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling ของเรือนนี้นะครับสำหรับอ่าของอ่ารูปแบบของ สามสิบเก้า หน้าปัดเปลือยหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น feeling ของผมสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะ ข้อมือของผมอยู่ประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะครับ ก็ถ้าแนะนำนะ ถ้าเกิดถามผมนะ ผมจะแนะนำแบบนี้ ใครที่มองไซส์ สามสิบเก้า เป็นนาฬิกาเดรส มองเรือนนี้เป็นเดรสนะครับ เพื่อนๆต้องหาไซส์ประมาณเนี้ย ประมาณข้อมือของผมเนี่ย ประมาณแบบไม่เกิน หก นิ้วเนี่ย จะใส่เรือนนี้สวย อันอันนี้คือบอกว่าถ้าเป็นเดรสนะ ถ้าเกิดเรามองเป็นแบบสปอร์ตเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเรือนเนี้ยมันจะเหมาะกับในหลายๆกลุ่มเลยนะครับ รวมถึงสุภาพสตรีด้วยนะครับ เพราะว่า case size ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ คือมันมาในรูปแบบใส่แบบออกงานอะออกแนวหรูหราออกแนวโดดเด่น ออกแนวแบบเล่นแสงสุดๆนะครับ แต่จุดหนึ่งที่แบรนด์ Maurice Lacroix ทำได้ดีมากๆ ก็คือการเอาสเปคดำน้ำมาใส่อยู่ในนาฬิกาแบบออกงานแบบโชว์ข้อมือแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆ คือเรามองได้หลายแบบ อาจจะมองได้เป็นนาฬิกาที่แบบว่าใส่ได้หลากหลายก็พูดได้นะครับ ก็ใครที่ชอบในแบรนด์นี้นะครับ โดยเฉพาะเรือน Skeleton เรือนนี้นะ ก็ยังไงลองแวะเข้ามาชมที่ร้านนะครับ แต่ก่อนเข้ามาที่ร้านลองลองสอบถามมาก่อนนะครับ ว่ามันยังอยู่ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราคงได้ชมรีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ใครกำลังตามหานาฬิกาแบบหรูๆแบบไม่เหมือนใครและอยากได้แนวแบบเปิดหน้าสวยๆฝาหลังเนียนๆงานดีๆเนี่ยแล้วก็คุ้มราคาเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ยังไงลองดูกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ case size สามสิบเก้า มากๆ ถ้าเกิดผมมองเป็นเดรสนะ แต่ถ้าเกิดผมมองรู้สึกว่าผมอยากใส่แบบได้หลากหลายนิดนึงผมผมอาจจะมองเป็น สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง ถ้าผมโดย feeling ของผมถ้าผมมองผมจะเป็นมองเป็นสปอร์ตซะมากกว่านะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปและทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากสั่งซื้อเรือนนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทักมาสอบถามราคาส่วนลดได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ